ลุงป้อมซื้อของมาฝากหนูเยอะเลยลูก
ทำไมเราต้องเอาของของเขาด้วยอะคะแม่
ขอเวลาให้ฟ้ามันหน่อยเถอะป้อม ลูกคงไม่ยอมอะไรง่ายๆหรอก
ฉันก็อยากจะช่วยแกนะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับฟ้ามันยังไง
ไม่เป็นไร
หนูเข้าใจผิดตรงไหนอะว่าเขาเป็นใครต้องการอะไร แต่หนูได้ยินว่าพ่อกับแม่จะให้หนูไปอยู่กับเขา
ป้อม มีคนมาหาแก
พ่อแม่ของฉันให้ผู้ชายคนนี้เข้าบ้านมาหลายครั้งแล้ว
ดูนะว่าชอบไหม
ฟ้ามาพอดีเลย ฟ้ามานี่หน่อยลูก สวัสดีลุงป้อมเขาสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ เป็นไงบ้างอะหนูฟ้า เรียนจบมามีงานทำหรือยัง ถ้าหากว่ายังไม่มีเนี่ย ไปทำงานที่คาเฟ่ลุงไหม ลุงต้องการคนแบบหนูฟ้าเนี่ยไปช่วยลุงนะ
ขอบคุณนะคะ แต่ว่าหนูอยากทำงานที่ตรงสายมากกว่าค่ะ
จ้ะ เออฉันลืมไปว่าฉันต้องมีงานไปทำต่อนะ เดี๋ยวไงฉันขอตัวกลับก่อน กลับนะ
สวัสดีค่ะ
ฟ้า นี่ ลุงป้อมซื้อของมาฝากหนูเยอะเลยลูก ดูสิ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย ลุงป้อมเนี่ยรู้ใจหนูจริง
ทำไมเราต้องเอาของของเขาด้วยอะคะแม่
ฟ้า พ่อว่าลูกไปทำงานที่ร้านลุงป้อมดีไหม ลุงป้อมเขาเป็นคนใจดีนะลูก
ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาเข้ามาในครอบครัวฉันเมื่อต้นปีนี้เอง แต่พ่อกับแม่ดูเชื่อใจและไว้ใจเขามาก ฟ้าขอตัวก่อนนะคะ แต่สำหรับฉันเขาไม่น่าไว้ใจ ฉันรู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาเพื่อจุดประสงค์อะไรสักอย่าง
ขอบคุณนะที่มาอุดหนุน
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ ฟ้ามาพอดีเลย
สวัสดีค่ะลุงป้อม
สวัสดีจ้ะ
มาอุดหนุนข้าวร้านแม่เหรอคะ
พอดีลุงจะไปงานเลี้ยงก็เลยแวะมาอุดหนุนแม่หนูอะนี่หนูฟ้าสนใจอยากไปเที่ยวคาเฟ่ลุงไหมของในร้านมีเยอะแยะเลยนะหนูฟ้าเลือกกินฟรีได้ตามสบายเลยลูก
ขอบคุณนะคะ แต่ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ หนูขออยู่ช่วยแม่ทางนี้ก่อนละกัน
งั้นก็ได้ เอาไว้วันหลังถ้าอยากจะไปเมื่อไหร่เนี่ยไปได้เลยนะ หนู ของอร่อยทั้งนั้น โอ้ยร้อนร้อนร้อน ไปแล้วนะ ไปก่อนนะลูก
สวัสดีค่ะ
ดีลูก
แม่คะ ลุงป้อมเขาเป็นใครอะคะ แล้วทำไมถึงต้องมาทำดีกับครอบครัวเราขนาดนั้นด้วยอะ
อ๋อ เขาเป็นเพื่อนเก่าของพ่อกับแม่นะลูก
แล้วทำไมหนูถึงไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยได้ยินพ่อกับแม่พูดถึงเขาเลยอะคะ
คือ เขาเพิ่งจะกลับมานะลูก เดี๋ยวฟ้ามาช่วยแม่เก็บร้านดีกว่า นี่วันนี้ขายดีมากเลยหมดเกลี้ยงเลย มาลูกมา
และฉันก็สัมผัสได้ว่าพ่อกับแม่มีความลับบางอย่างที่ปิดบังฉันอยู่
ขอเวลาให้ฟ้ามันหน่อยเถอะป้อม ลูกคงไม่ยอมอะไรง่ายๆหรอก
ฉันก็อยากจะช่วยแกนะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับฟ้ามันยังไงอะ
ไม่เป็นไร ถ้ายังไง ฉันขอตัวก่อนนะ ไว้มาคุยกันใหม่
ทีนี้จะเอายังไงล่ะหมู ลูกคงไม่ยอมง่ายๆแน่
นั่นสิ ฟ้ามันคงทำใจไม่ได้แน่ แต่ว่า ป้อมมันก็ช่วยปลดหนี้ให้เรานะพ่อ
นี่พ่อกับแม่จะขายหนูใช้หนี้เหรอ
ฟ้าใจเย็นก่อนนะลูกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก
แล้วหนูเข้าใจผิดตรงไหนอะ พ่อกับแม่ให้ผู้ชายคนนี้ เข้ามาในครอบครัวเราตั้งนานแล้วอะ ถ้าเขาเป็นใครต้องการอะไร แต่หนูได้ยินว่าพ่อกับแม่จะให้หนูไปอยู่กับเขา
เราคงต้องบอกความจริงกับลูกแล้วล่ะพ่อ
อากาศมันร้อนจริงๆนะหมูนะ <laughs> เห็นเด็กๆวิ่งเล่นจับปูแล้วดูแล้วมันชื่นใจดีนะ ดู
ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะมีวาสนามีลูกกับเขาบ้างนะพี่
นั่นน่ะสิ
ก่อนหมู
ป้อม เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพาลูกวิ่งผ่าแดดร้อนๆมาอย่างเงี้ย
ก็เมียฉันนะดิมันเพิ่งคลอดลูกแท้ๆมันดันเอาชู้เข้าไปนอนที่บ้าน ฉันไปเจอเข้า ฉันก็เลยขาดสติอ่ะ มันรู้ตัวอีกที ฉันก็จัดการในสองคนนั้นไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนนะ
ฉันฝากลูกไว้ด้วยนะเพื่อนนะ คือ ฉันรู้ตัวนะว่าฉันหนียังไงก็หนีไม่รอดอ่ะ ฉันฝากลูกไว้ด้วยนะเพื่อนนะ ฉันขอร้องนะเพื่อน ฉันจะเข้าไปมอบตัวตำรวจอะ แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะได้กลับออกมาอีกไหม ฉันฝากลูกไว้ด้วยนะ
ป้อมเฮ้ยป้อม เอาไงอะ
นี่หมายความว่า พ่อกับแม่ ไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆของหนูเหรอ
ฟ้า แต่พวกเราก็ดูแลหนูด้วยความรัก ที่จริงใจนะลูก เท่าที่พ่อแม่คนหนึ่งจะทำได้
ส่วนพ่อที่แท้จริงของหนู เขาก็รักหนูไม่แพ้พวกเราเลย เขาพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้ดูแลหนูอีกครั้งนะลูก
ถ้ารู้ว่าดอกมันโหดขนาดนี้นะหมูฉันไม่ไปกู้มาหรอก
ทำไงได้ล่ะพี่ก็ตอนนั้นมันจำเป็นพี่เองก็ไม่สบายต้องใช้เงินรักษา
ก่อนหมู
เอาไอ้ป้อม
ป้อม
นี่ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันออกมาได้5 ปีแล้วแล้วตลอดเวลาเนี่ยฉันก็ตามหาพวกแกอยู่นะ
พวกฉันเพิ่งย้ายบ้าน แล้วตอนนี้แกไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ฉันไปทำงานกับเฮียที่รู้จักกันในคุกนั่นแหละ ทำไปทำมาก็เลยเป็นลูกน้องเขาสนิทกันมากจนทุกวันนี้ฉันมีเงินเก็บมีร้านเป็นของตัวเองแล้ว
นี่แกดูดีขึ้นมากเลยนะเนี่ยไม่เหมือนคนที่ออกจากคุกเลย
คือ ฉันอยากจะมีเงินเพื่อที่จะมาดูแลลูกอ่ะ แล้วตอนนี้ลูกฉันเป็นไงบ้างอ่ะ คือฉันอยากจะมารับลูกกลับไปดูแลเองอ่ะ คือ ฉันเข้าใจนะว่าพวกแกสองคนเนี่ยเลี้ยงลูกมาย่อมมีความผูกพัน แต่นี่มันก็เป็นเหตุผลเดียวที่ฉันอยากจะออกมา
ฉันเข้าใจแกนะเว้ยป้อม พวกฉันอะไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ก็ ไม่รู้จะบอกลูกยังไงครับ
มันก็จริงนะ ไอ้ฉันเองก็คงไม่กล้าจะสู้หน้าลูกหรอก ใช่ฉันบอกว่ายังไงอ่ะจะให้ฉันบอกว่าฉันเป็นคนที่ทำให้แม่เขาจากไปงั้นเหรอ อ่ะงั้นเอางี้ก็แล้วกัน ฉันขอดูแลและช่วยเหลืออยู่ห่างๆก็แล้วกันนะแต่ฉันขอร้อง พวกแกสองคนอย่าเพิ่งบอกลูกฉันนะว่าฉันเป็นใครอ่ะ ฟ้า พ่อขอโทษนะลูก
ฉันขอโทษนะป้อม ที่ฉันเก็บความลับไว้ไม่ได้ ฉันไม่อยากให้ลูกเข้าใจพวกฉันผิดเหมือนกัน
ไม่เป็นไรหรอกหมู ฉันเองต้องขอบคุณแกทั้งสองคนด้วยนะ ที่ช่วยเลี้ยงลูกสาวฉันมานะ ฉันคงต้อง เลิกล้มความตั้งใจที่จะรับลูกกลับมาแล้วล่ะ ฉันกลัวลูกจะเสียใจ
ป้อม มีคนมาหาแก
ฟ้า
พ่อคะ หนูไม่โกรธพ่อหรอกนะคะ และหนูก็เข้าใจในสิ่งที่พ่อทำค่ะ แต่หนูคงกลับมาอยู่ด้วยกับพ่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนูจะต้องดูแลพ่อกับแม่ที่เลี้ยงดูหนูมา แต่หนูจะมาทำงานกับพ่อนะคะ หนูจะช่วยดูแลทุกๆคนในครอบครัวเลยค่ะ
พ่อขอบใจนะลูก
ค่อยไงซุปไก่ที่ลูกซื้อมาให้ได้กินบ้างไหมเนี่ย
ก็กินแหละ
พ่อคะแม่คะ วันนี้พ่อป้อมจะมากินข้าวบ้านเรานะคะ
งั้นเราไปทำกับข้าวกันเถอะลูก
ก่อน ฉันเนี่ยมีความสุขมากที่สุดในชีวิตเลยนะ ฉันไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้กลับมาอยู่กับลูกอีก
ฉันรู้ว่าแกก็เป็นคนดีป้อม ไอตอนนั้นที่ทำไปก็เพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ถ้าหากว่าตอนนั้นเนี่ยฉันมีสติสักนิดหนึ่งนะ ฉันคงจะไม่ต้องเสียเวลาที่มีค่าเนี่ยที่จะได้อยู่กับลูกหรอก
ตอนนี้แกก็กลับมาอยู่กับลูกแล้วเนี่ย ยังไงฉันก็ดีใจด้วยนะเว้ย
ฉันขอบใจแกแล้วก็เมียแกมากนะก่อน ที่อุตส่าห์เลี้ยงดูลูกสาวฉันเป็นอย่างดี
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเกรงใจ ยังไงเราก็เพื่อนกันอยู่แล้วนี่หว่า
ความรักของพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แท้ๆหรือพ่อแม่บุญธรรม ล้วนมาพร้อมกับการเสียสละการให้อภัยและการทำความเข้าใจในเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำที่ผิดพลาดในอดีต จะนำมาซึ่งการยอมรับและความสุขในที่สุด แต่ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ หนูขออยู่ช่วยแม่ทางนี้ก่อนละกัน
งั้นก็ได้ ไม่เป็นไร เอาไว้วัน เอ้ย เป็นอะไรวะเนี่ยพ่อโทษ
ฟ้าใจเย็นก่อนนะลูก มันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก
พ่อกับแม่ให้ผู้ชายคนนี้ เข้ามาอยู่ในครอบครัวเราตั้งนานแล้ว เขาเป็นใครต้องการอะไร โอ๊ย ไม่ใช่ โอ๊ย ไม่ใช่ ถูกแล้ว
ขอ นี่ก่อน
อ๋อ ไอ้เหี้ยกูไปจำวันไหนวะโทษโทษ
อากาศมันร้อนจริงๆ ตอนนี้แกก็กลับมาอยู่กับลูกแล้วเนี่ย ยังไงฉันก็ดีใจด้วยนะเว้ย
ฉันขอบใจเมียแล้วก็เอ้ยขอบใจเมียแล้วก็เอ้ยฉันขอบใจเมีย